สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆนะคะลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้นุ่นจะมาทำคลิป Pick A Deck นะคะในหัวข้อที่ว่าใครจะอธิษฐานขอคุณมาเป็นคู่นะคะใครจะอธิษฐานขอคุณมาเป็นคู่ซึ่งเป็นหัวข้อที่ลูกดวงขอมานะคะแม้นุ่นจะทำให้ช้าหน่อยนะคะแต่ก็จะทยอยทำนะคะหรือถ้าหัวข้อไหนนุ่นยังไม่ได้ทำนะคะคอมเมนต์มาใหม่ได้นะคะบางทีนุ่นอาจจะลืมนะคะเนื่องจากว่าก็จะทำอะไรหลายๆอย่าง เยอะพอสมควรนะคะ ก็วันนี้นะคะจะมีไพ่ให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมด2เด็กนะคะก็คือ2สำรับนะคะ เด็กที่1นะคะเป็นสีดำเด็กที่2เป็นสีม่วงนะคะ หลับตาแล้วก็ อธิษฐานนะคะว่าใครการที่อธิษฐานนะคะอธิษฐานจิตอธิษฐานขอพรนะคะให้ได้คุณมาเป็นคู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาให้ไพ่เช็คให้คุณกันนะคะ น่าจะเลือกได้แล้วเดี๋ยวนุ่นขออนุญาตอ่านไพ่กองแรกเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ มะขามป้อมนะคะที่ช่วยนะคะทาจักแร้จุดด่างดำนะคะสิวนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ1ขวด69 บาทนะคะพิเศษ3ขวด190 บาทจากปกติ207 บาทนะคะยังไงนุ่นก็ฝากด้วยนะคะถ้าใครสนใจ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มานะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกๆคอมเมนต์เลยนะที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ นุ่นขอเช็คพลังงานของเขานะคะ ลักษณะของคนคนนั้นนะคะเขาจะเป็นคนที่ ควีนถือไม้เป็นคนที่ขยันทำงานนะคะมีความเป็นธาตุไฟสูงด้วยนะคะ ห้า ไม้นะคะเป็นคนที่เข้าถึงยากมากๆนะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ยากเหมือนมากเหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็ไม่เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคุณอาจจะเจอศึกหนักก็ได้นะคะ แฮงแมนเขาเป็นคนคิดมากเหมือนมีปมนะคะมีปมกระดกลิ้นทำไมนะ <laughs> มีปมในใจนะคะหรือมีปมอะไรบางอย่างเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ควรไว้ใจใครง่ายเกินไปนะคะ ห้าดาบเพราะว่าเขาอาจจะเคยนะคะเดินจากความสัมพันธ์อะไรบางอย่างมาทำให้เขาเนี่ย อาจจะไม่ไว้ใจคนง่ายๆคนอื่นง่ายๆนะคะ7เหรียญ เป็นคนที่ชอบเก็บเงิน เป็นคนที่ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยยังมีเงินน้อยนะคะ ยังไม่มีความมั่นคง อยากจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้นะคะ สองเหรียญเป็นคนที่ชอบในการหาเงินบริหารเงินเก่งนะคะ หมุนเงินเก่งนะคะ หรือเป็นคนที่ปรับ balance ชีวิตได้ดี แต่ว่าเป็นคนลังเลไปลังเลมานะ ดูบางครั้งเหมือนเป็นคนโลเลนะคะ5เหรียญ เขาเองเนี่ยมีเรื่องราวเศร้าๆมากเลยล่ะ แล้วตอนแรกที่คุณรู้จักกันเนี่ย เขาอาจจะมีการเดินหนีความสัมพันธ์ หรือนะคะทำเหมือนไม่สนใจคุณก็ได้ เหมือนไม่สนใจคุณง่ายๆอ่ะ คุณอาจจะเจอโจทย์ยากนิดนึงนะคะ ถ้าคุณไปชอบเขาก่อนนะ สองถ้วย แต่คุณรู้ไหม คนคนนี้เวลาเขารักใครเขารักจริงนะ ก็แสดงว่าถ้าเขารักคุณเนี่ย ก็คือรักจริงๆ แต่แรกๆเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าเล่นตัวนะคะ ทำเหมือนยากนะคะ มันก็เลยเกิดมาเป็นตามหัวข้อหรือเปล่า คือไม่กล้าแสดงออก ไม่กล้าบอกนะคะ ไม่กล้าเข้าหาคุณ ไม่กล้าให้คุณเข้าหา ก็เลยไปนั่งอธิษฐานนะคะ ขอพรอธิษฐานผ่านจิต นู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อให้ได้คุณเป็นคนรัก อันนี้ก็อาจเป็นไปได้นะ นุ่นขออ่านลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยประมาณนี้ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุไฟเนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร พลังงานสองธาตุเนี่ยสูงมากนะคะ หรืออาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็ได้ แต่ว่าน้อยน้อยกว่าไฟกับ ธาตุดินนะคะ แล้วคนคนนี้ค่ะ อาจจะเกิดเดือนพฤษภานะคะ อาจจะเกิดเดือนพฤษภานะคะ เกิดเดือนกุมภาหรือเกิดเดือนกรกฎาก็ได้นะคะ โดดเด่นไปที่เดือนพฤษภากับกุมภานะ จริงๆเกิดวันเดือนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่านุ่นอ่านคร่าวๆตามที่เห็นในไพ่เนาะ แล้วคนคนนี้อาจจะเกิดวันที่5นะคะ วันที่2 วันที่7นะคะ วันที่25 วันที่27นะคะ วันที่22ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เรื่องราวอะค่ะ ตอนที่คุณเจอกับเขาคนนั้นนะคะ มันเป็นแบบไหนนะคะ เป่าปี่มาเลยจ้ะจัดเมนไม่ใช่นะคะ คุณเจอเพราะว่า บุญนะคะ กุศลผลกรรม นานาจิตตังนะคะ ที่ได้ทำร่วมกันมา หลายๆภพหลายๆชาตินะคะ ทำให้คุณกับเขาเนี่ย ได้มาเจอกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เขาคนนี้น่าจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะเคยผ่านเรื่องราวความรักมาก็ได้นะคะ อาจจะเป็นชาว เอเชียนะคะเพื่อนๆแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีเนื้อมีเขาเรียกว่ามีน้ำมีนวล เราจะไม่พูดว่ามีเนื้อมีหนังเนาะ มีน้ำมีนวลนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนผิวขาวนะคะ ดูอบอุ่นนิดนึงนะ เขาคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะ หรืออาจเดินทางจากที่หนึ่งมาสู่อีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยอาจจะเจอเพราะว่าการเดินทาง การโยกย้าย การทำงาน หรือคุณอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาก็ได้ หรือบางคนเนี่ยไปทำบุญแล้วเจอกันก็ได้นะคะ แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเก่งเดินทางบ่อยนะคะ อาจจะเป็นคนที่เดินทางไม่ได้อยู่นิ่งกับที่นะ อาจจะเป็นคนที่ไกลจากคุณก็ได้นะคะ มันโดดเด่นไปทางเรื่องของการงานนะคะ คุณอาจจะแบบมีงานที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ทำงานนะคะ ที่มันเกี่ยวพันกัน หรือมันมีเรื่องของการงานมาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขาเป็นคนขี้งกเนาะ คิดมากด้วย ตอนแรกที่เขาเจอคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เปิดใจเต็มที่นะคะ มีความเก๊กๆ มีความฟอร์มใส่คุณนะคะ ทำหน้านิ่งๆนะคะ เหมือนไม่รู้สึกอะไรนะ แต่ใจเนี่ยคิดไปร้อยแปดพันเก้า เฮ้ย คนนั้นน่ารักจัง คนนี้ ทำไมคนนี้น่ารักจังนะ ทำไมรู้สึกคนนี้เราถูกชะตาจังนะ ทำไมคนนี้คือนู่นนี่นั่น เขาจะคิดเรื่องคุณเต็มไปหมดเลย แต่ในท่าทางที่แบบนิ่งมากๆนะคะ นิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาจะแบบนิ่งจริงๆนะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะเจอเขาใน ช่องทางการไปทำบุญด้วยจริงๆด้วย หรือจริงๆแล้วคุณกับเขาเนี่ยเคยขอพรกันมานะคะ ด้วยก็ได้ แต่คนคนนี้เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญนะ เรามองว่าเขาเป็นคนชอบทำบุญ เพราะไม่งั้นเขาคงไม่ไปนั่งขอพรนะ ให้ได้คุณมาเป็นคู่ ให้ได้คุณมาเป็นคนรักหรอก เขาแอบไปขอพรบ่อยๆนะคะ ด้วยซ้ำอาจจะเป็นที่ที่คุณไปขอพรด้วยนะคะ มันก็เลยได้เจอกันนะ เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าคุณเจอใครนะที่แบบคุณรู้สึกถูกชะตา แต่เขาเหมือนไม่ถูกชะตากับคุณนะคะ นิ่งเชียร์ให้รู้ไว้เลยเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะคะ เขาอาจจะซ่อนอาการนะคะ ประมาณว่ากูจะมีอาการให้เธอรู้ประมาณนี้นะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสายแบบ ใส่หน้ากากอะไม่ได้ว่าใส่หน้ากากไม่ดีนะ แต่แบบพยายามเก็บอาการ ฉันไม่ได้สนใจสักหน่อย ฉันไม่ได้สนใจสักหน่อย แต่ใจที่เต้นตึกตักตึกตักประมาณนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า แล้วพอเจอเขานะคะ คุณกับเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป มันมีเรื่องราวละ รู้จักกันละ แล้วเรื่องราวหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะมีการได้ศึกษาดูใจ อาจจะดูจากเขาอย่างเดียวก็ได้นะ เขาอาจจะดูคุณนะจัดติด เขาเป็นคนที่มีเหตุผลรักความยุติธรรมมากๆนะคะ ช่างสังเกตด้วย เก้าถ้วยนะคะ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ต่อให้เขาทำตัวหน้านิ่งๆเนี่ย เขาก็มีคนเข้าหา แล้วเขาก็จะมองดูว่าคุณมีคนเข้าหาหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณมีคนเข้าหาเนี่ย เขาก็จะมองว่าคุณเจ้าชู้ไหม เพราะเขาไว้ใจคนยากอะเนาะ เพราะว่าเขามีปมในเรื่องของความเศร้าด้วยอ่ะเขาอาจจะไม่เข้าหาคุณในทันทีอ่ะอาจจะดูลาดเลาก่อนนะคะเพราะว่าอะไรเพราะคุณเองก็เป็นคนหล่อเป็นคนสวยเป็นคนมั่นใจในตัวเองเป็นคนดูเลิศเลิศหยิ่งๆอ่ะเหมือนแบบดูมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นคนเลือกได้ฉันสวยฉันหล่อฉันเลือกได้อ่ะฉันเลือกใครก็ได้อะไรประมาณเนี้ยฉันไม่เลือกเธอก็ได้เขาอาจจะมองแบบนั้นว่าคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือเป็นคนที่ มีนิสัยบางอย่างเป็นเด็กอยู่อ่ะหรือเขาก็รอคอยความชัวร์นั่นแหละ เหมือนกับรอให้ชัวร์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำยังไงนะคะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะรู้จักกันนานเลยล่ะกว่าจะได้เปิดใจกว่าจะได้คบกันบางคนเป็นปีนะคะบางคน9เดือนบางคนครึ่งปีแต่จริงๆมันมีโอกาสเป็นปีเลยล่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในเมื่อคุณเองก็มองหาคนที่ดีที่สุดเขาเองเนี่ยก็มองหาคนที่ดีที่สุดแล้วดีต่อเขาอ่ะคือเขาก็ต้องคิดว่าถ้าเขาเลือกใครจากคนหนึ่งคนคนนั้นจะไม่ทำให้เขาเสียใจอีกอะค่ะ แต่จริงๆอะเขาแอบคิดถึงคุณตลอดนะมีคุณอยู่ในใจนะแต่มันตีกันอะระหว่างว่าจะเปิดใจดีไหมจะพูดดีไหมจะลองคบกับคนนี้ดีไหมยิ่งถ้าคุณเป็นฝ่ายจีบเขาก่อนนะบอกเลยว่าเขาจะแบบให้ลังเลเอาไงดีวะเอาไงดีวะนะคะอยู่ช่วงหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวนุ่นถามต่อว่าสุดท้ายเนี่ย จะได้คบตามคำขอที่เขาไปอธิษฐานไหม ถ้าคุณมั่นคงนะคะควีนเหรียญ แล้วคุณมั่นคงแล้วคุณก็ไปขอพรตรงกับเขาอ่ะ ก็มีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยนะคะคุณต้องชัดเจนนะถ้าคุณชัดเจนนะคะแล้วก็โชคชะตานำพาให้คุณได้คบกันนะคะมีโอกาสสูงมากนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1ที่คุณจะได้คบกับคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอักษรย่อหน่อยนะคะจะได้ไปช่วยกัน จะได้ช่วยในการไขข้อข้องใจอีกว่าเอ้ยคนคนนี้แหละที่ไปขอพรนะคะอธิษฐานนะคะให้ได้คุณมาเป็นคู่นะคะ ดูซิมีตัวอะไรบ้างตัว F นะคะตัว P ตัว L นะคะ ตัว O นะคะตัว G นะคะ ตัว C ตัว J นะคะตัว L นะคะตัว A double A ก็ได้นะคะ เรามาดูเสี่ยงทายอายุกันนะอันนี้ไม่เพื่อนๆอย่าซีเรียสนะคะเพราะว่านุ่นอาจจะ ดูคร่าวๆนะเป็นการแบบ เพิ่มความฟินนะคะคนนี้อาจจะอายุ24นะคะหรือถ้าน้อยกว่าคุณก็น้อยกว่าคุณ 2-4 ปีถ้ามากกว่าคุณก็จะมากกว่า 2-4 ปีนะคะ และคุณจะเจอเขาภายในช่วง 1-4 ปีนี้นะคะเร็วสุดก็คือไม่เกิน4เดือนนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความ ที่เขาคนนั้นนะคะ ฝากมาบอกคุณนะคะคนที่ไปคอยอธิษฐานขอพรเนี่ยถึงคุณเนี่ยเขาฝากมาบอกว่าอะไร การได้เจอกันนะคะ มันสำคัญมากสำหรับฉันนะคะ การได้เจอกันสำหรับฉันมันสำคัญมาก ชอบก่อนผิดไหมน่ะแสดงว่าเขาก็ชอบคุณก่อนแหละ แต่ทำเป็นบึ้งตึง เพราะว่าเธอน่ารัก ก็คุณเป็นคนน่ารักอะค่ะ เขาก็เลยชอบคุณก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูไพ่นางฟ้าหน่อยแล้วกันเนาะ Keep your relationship a change นะคะ เดี๋ยวก็คงจะได้มีการเปิดใจคุยกันนะคะ หลังจากนี้หลังจากที่เจอกันนะคะ หรืออาจเร็วๆนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานก็ได้ คุณอาจจะเจอผ่านสายงานก็ได้ Description ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะซ่อนความรู้สึกอยู่ ใส่หน้ากากเข้าหาคุณอยู่ก็เป็นได้นะจ๊ะ Attraction เดี๋ยวมันจะมีแรงดึงดูดหรือสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็คงจะมีโมเมนต์อะไรให้คุณเห็นนะ ว่าคนคนนั้นเป็นใคร เขาก็อยู่ใกล้ๆตัวคุณนี่แหละเราว่านะ เดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าลูกเต๋านะคะ จะบอกอะไร เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ นุ่นหยิบเอาแล้วกันเนาะเพราะว่าลูกเต๋ามันก็ไม่ได้มีเยอะนะ ขออีก2ลูก เขาอยากจะบอกเนี่ยว่าเวลาคุณเจอใครสักคนอ่ะคุณจะมีความรู้สึกถึงคำถามอยู่ในหัว เอ๊ะใช่ไหมใช่หรือเปล่านะเอ๊ะนะอะอะอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ หรือ คุณจะรู้สึกแบบ มันคงเป็นสัญลักษณ์ของไม้เท้าด้วยเนาะ คุณอาจจะรู้สึกแบบเจออะไรที่เป็นเกี่ยวกับพลังงานที่มันเป็นแบบ ไม้เท้านะคะ ประมาณนี้เวลาแบบการเดินเนี่ยมักจะเจอคนที่แบบว่า ใช้ไม้เท้าในการช่วยอะเนาะมันก็เป็นสัญลักษณ์แบบนั้นว่าคุณเนี่ยใกล้จะเจอคนนั้นแล้วหรือคนนั้นอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณมักจะเดินผ่านนะคะที่กำแพงก็ได้มันจะมีกำแพงอิฐเห็นไหมคะคุณอาจจะเดินผ่านคนคนนั้นบ่อยๆนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุไฟนะก็ได้หรือเป็นคนใจร้อนนะคะ แต่คนคนนี้จะมีความเป็นเด็กอาจจะชอบสะสมของเล่นนะคะหรือเคยให้ตุ๊กตากับคุณก็ได้นะลองดูนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะ หาคำตอบได้หรือคนคนนั้นนะคะจะมาแสดงตัวไวๆนะก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกสีม่วงนะคะก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ หรือจะสอบถามเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้าก็แอดไลน์มานะคะเดี๋ยวเรามาดูซิใครที่อธิษฐานขอพรนะคะให้ได้คุณมาเป็นคู่นะคะจะใช่คนตรงกับใจคุณคิดไว้ไหมนะคะ หรือเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะเขาเป็นใครเนาะเขามาจากไหนนะคะ แนว ห้าไม้เท้าเป็นคนที่ทำงานเก่งพร้อมกับเล่นเกมเก่งด้วยนะคะเป็นคนที่ชอบเล่นเกมคนนึงเลยค่ะสายเกมนะคะ หรือเป็นคนที่ชอบวางแผนนะคะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรแล้วก็บางครั้งเป็นคนที่พูดตรงพูดแรงชัดเจนนะคะ บางคนบางทีเนี่ยวางแผน108 พัน 9แต่ไม่ทำนะคะวางเป็น step step เลยนะคะ8ไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่ โดดเด่นในโลกโซเชียลชอบการเดินทางเป็นรักออนไลน์เป็นเดทออนไลน์ได้นะคะหรือเจอคุณในโลกออนไลน์หรืออาจจะเป็นคนชาวต่างชาติก็ได้นะ9ไม้เท้านะคะเป็นคนทำงานเก่งเก่งนะคะเก่งมากๆเลย เก่งสุดๆเก่ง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 นะคะเราก็อาจจะทำงานหนักด้วยอันนี้ย้ำเสริมว่าหนัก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 นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุลมนะคะ เมถุนกุมตุลแต่โดดเด่นไปที่ธาตุไฟนะคะ อัศวินถือไม้เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีความพยายาม รู้ว่าควรทำอะไรตอนไหนและรู้ว่าตอนไหนควรรอเวลานะคะ6ดาบอาจจะเป็นคนที่เคย เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้แล้วห่างออกไปไม่ว่าจะเคยคบหรือไม่เคยคบก็ตามเป็นคนที่คุณเนี่ยน่าจะเคยรู้จักดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็6เหรียญมันมีพลังงานของคนเก่าๆสูงมากเลยค่ะ มีพลังงานของคนเก่าๆสูงมากๆนะคะแล้วคนคนนี้ก็เป็นคนจิตใจดีนะคะชอบช่วยเหลือสังคมชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ9ดาบแต่เป็นคนที่มีความเครียดในเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเคยผ่านเรื่องราวการเศร้าเสียใจในเรื่องความรักมาอาจจะเคยนอนร้องไห้มาแล้วนะคะหรือคุณกับเขาเนี่ยเคยผ่านเรื่องราวดราม่ากันมานะคะ ก็มันมีพลังงานของคนเก่าแล้วก็มีพลังงานของรักออนไลน์ด้วยนะคะ โดดเด่นไปที่พลังงานของธาตุไฟอ่ะธาตุไฟกับธาตุลมนะคะมีธาตุกันมันมีธาตุกันมีราศี ธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรมานิดหน่อยนะคะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเกิดในเดือน พฤษภานะคะ สิงหานะคะ กันยานะคะ โดดเด่นไปที่กันยาแล้วก็มิถุนายนนะคะ มิถุนากับกันยาโดดเด่นนะ แล้วก็อาจจะเกิดในวันที่5นะคะ วันที่8 วันที่9นะคะ วันที่6นะคะ หรือวันที่15นะคะ วันที่17นะคะ วันที่14ก็ได้นะคะ หรือวันที่12เนาะ ก็จะประมาณนี้นะ คนที่เป็นลักษณะดังที่นุ่นกล่าวไปนะคะ ที่ไปแอบอธิษฐานขอพรนะคะ ถึงคุณอยู่เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นมายังไงนะทำให้เขาต้องไปแอบนะคะ ทำไมเธอถึงไม่มาบอกตรงๆนะคะ เธอไปอธิษฐานขอพรทำไมนะคะ เขาน่ะ ทำแบบนี้ทำไม เรื่องราวมันเป็นมายังไง ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นนะคะ เพราะว่ามันเคยมีการเริ่มต้นนะคะ เขาคนนั้นหรือคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนชอบวาดรูปก็ได้นะคะ รักศิลปะนะ ไฮโรเฟนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหรือเปล่า เลยไปขอพรซะเลยนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะคะ เนี่ยไพ่ขอพรขึ้นมาจริงๆ คนคนนี้อาจจะชอบทำบุญ ชอบนั่งสมาธิก็ได้นะคะ เข้าถึงธรรมะพอสมควรเหมือนกัน อาจจะเคยบวชแล้วก็ได้นะคะ Judgment เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะพูดอะไรกับคุณดีอะ พูดยังไงดีติดต่อยังไงนะคะ เพราะเขารักคุณมากเลยอะแล้วสองถ้วยนี่คือเป็นความรักแหละ ความรักที่แบบรักจริงๆอะค่ะ อัศวินเหรียญแต่เขาอาจจะช้าเนาะก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักคุณเคยคุยมาสักระยะหนึ่งหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเขาช้าหรือเป็นคนที่คุณรอคอยความสัมพันธ์จากคนคนนี้อยู่อะ เนี่ยค่ะช้าไม่พอยังนิ่งอีก คิงเหรียญนิ่งนิ่งเงียบเงียบ ปากนี่แบบกว่าจะพูดเอื้อนเอ่ยคำว่าชอบคำว่ารักเนี่ยยากแสนยากหรือบางทีอาจจะไม่พูดเลยก็ได้นะคะแล้วคนคนนี้ก็จะแบบต่อหน้านี่ก็จะ นิ่งไม่แสดงออกฉันไม่ได้รู้สึกอะไร ใครชอบเธอบ้าไม่มีนะคะไม่ได้รู้แน่นอนถ้าคุณไม่มาเปิดไพ่นะคะพอๆกับกองที่หนึ่งเลย The Star คนคนนี้อาจจะเป็นคนโดดเด่นนะอาจจะชอบร้องเพลงนะคะอาจจะหน้าตาดีมีความโดดเด่นอะไรหลายๆอย่างแหละอาจจะเป็นคนชอบดูดาวด้วยนะคะชอบเที่ยวภูเขานะ แล้วก็เป็นคนที่เคยมีความเศร้าในใจนะคะสี่ถ้วย มีความเป็นเด็กด้วยงอแงนะคะ อาจจะมีนิสัยเด็กบางครั้งด้วยอะเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะเคยผ่านเรื่องราวของการเคยคุยกันนะคะเคยสื่อสารกันแล้วมันไม่ได้ไปต่อหรือมันหยุดชะงักนะคะทั้งที่มีความรู้สึกเนี่ยก็มีความรู้สึกให้กันแต่เขาเองเนี่ยอาจจะนิ่งเงียบใส่คุณนะคะมันทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยไม่ได้ดั่งใจหรือคุณจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจฉันเลยฉันไม่ได้รับความยุติธรรมฉันรอไม่ไหวนะฉันไปก่อนนะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วพอมันเป็นแบบนี้เขาก็เลยไม่รู้ว่าจะกลับเข้ามาหรือพูดคุยกับคุณยังไงก็เลยไปอธิษฐานขอพรนะคะโอ้บางคนนี่มูเลยนะคะ ใครอาจจะแบบตัวคุณเองก็สายมูเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่เขานี่แบบ น่ะฉันต้องได้คนนี้นะคะแล้วทำไมเธอไม่ทำให้มันดีตั้งแต่แรกละจ๊ะจริงไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิ ว่าถ้าคุณกับเขาเจอกันแล้วเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไร เรื่องราวหลังจากที่เจอกันแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะคะ โอ้โห เด็กถือดาบงอแงค่ะ งอแงมาก Tower อาจจะมีการเกิดปาฏิหาริย์หรือพังกระทันหันหรือมันเคยพังไปแล้วก็ได้นะคะ อัศวินดาบโอ้ ถือดาบตีกันเลยจ้ะ เขาก็เอาแต่ใจคุณก็เอาแต่ใจโอ้ถึงว่ามันถึงพังนะคะ จะไหวไหมเนี่ยคุณ สี่เหรียญกอดเก็บความรู้สึก ทำใจไม่ได้แต่ก็เข้ากันไม่ได้ หรือเก็บเงียบไม่ยอมเปิดเผยไม่ยอมพูดนะคะ แล้วคุณอาจจะเจอกับคนขี้งกคุณเองก็ขี้งกด้วยมั้งเนี่ยพอๆน่าจะขี้งกเหมือนกันนะคะ มันมีพลังงานของเด็กอะคุณดิวคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้หรือมีนิสัยเด็กมากๆนะคะ เด็กถือไม้เขารอคอยมาตลอดเลยค่ะถึงแม้ความรักความสัมพันธ์มันจะพังไปแล้วนะคะ หรือถ้ามันจะเหมือนหรือมันยังไม่พังนะคะการกลับมาคุยกันใหม่แล้วพังอีกก็รออีกนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนชอบเดินทางนะคะหรือเขาอยากจะพาคุณไปท่องเที่ยวก็ได้นะ รอโอกาสที่จะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจะพาคุณไปเที่ยวในที่ที่เขาอยากไปอยากให้คุณเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขานะคะ แฮงแมนคิดมากค่ะ ปวดหัวนะคะ ปวดหัวมากๆนะเขาอาจจะชอบการผจญภัยชอบปีนเขาด้วยก็ได้นะคะชอบเที่ยวทะเลชอบเที่ยวป่านะคะเราก็อยากให้คุณเนี่ยไป มีโมเมนต์ร่วมกับเขาด้วยนะคะแต่ว่ามันพังไปเพราะเขาเองหรือเปล่าเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าเจอกันแล้วมีโอกาสได้เจออีกเขาจะพาคุณไปในทุกที่อ่ะที่คุณยังไม่ได้ไปร่วมกับเขาอ่ะหรือเขาอยากไปกับคุณแล้วยังไม่ได้ไปเขาจะพาคุณไปหมดเลยนะคะไปเรียนรู้ชีวิตของเขา เพราะเขารู้ว่าคุณน่ะน่าจะปรับตัวได้อยู่แล้ว เพราะคุณเป็นคนน่ารักนะคะ คุณเป็นคนจิตใจดีเหมือนกันนะคะ มีความทั้งอ่อนโยนและอ่อนหวานแล้วก็แข็งแกร่งด้วยนะคะ คุณอาจจะไม่ใช่คนผอมหุ่นดีแต่ถ้าคุณเป็นคนผอมหุ่นดีเนี่ย คุณก็จะอาจจะเป็นคนกินเก่งก็ได้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนที่อวบๆหน่อยนะคะ เขาก็จะชอบแบบนั้นนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ได้หน้าตาดีหรอก เขาจะมาขอพรถึงฉันจริงๆหรอ แต่จริงๆอะคุณมีความน่ารักนะคะ ในแบบของคุณแล้วเขาก็ชอบเนาะ ถามว่าเรื่องราวนะคะ หลังจากที่เจอกันแล้วจะเป็นยังไง ถ้าคุณยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนด้วยกันเลยนะคะ หรือเคยแพลนไว้ว่าจะไปเที่ยวเนี่ย เขาจะพาคุณไปในทุกที่เลยค่ะ เขาอาจจะเก็บเงินเนี่ย อาจจะเก็บเงินใส่กระปุกไว้นะคะ เพื่อรอมาโอกาสมาเจอคุณอีกครั้ง แล้วก็จะพาคุณไปเที่ยวก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนที่อธิษฐานขอพรถึงคุณเนี่ย เขาฝากข้อความอะไรมาบอกคุณนะคะ ดีกันนะ โอ้โห มาง้อจ้ะ อุ๊ย ฉันอยากจูบคุณ เธอง้อแล้วเธอข้ามสเต็ปเหรอ มาจูบเลยเหรอ เราเป็นแฟนกันนะ อาย นุ่นดีใจด้วย นุ่นไม่รู้จะใช้คำไหน นอกจากอายอายนะคะ แม่หมอเป็นอะไรก่อนนะคะ แม่หมอก็จะคึกๆหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ Healing Family Issue นะคะ ไปแก้ปัญหามาก่อนนะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องครอบครัว หรือว่าก่อนหน้านี้มันเคยมีปัญหาอะไร เดี๋ยวก็จะมีการแก้ปัญหาก่อน ไปเยียวยาไปหาจุดแก้ไขปัญหา ถ้าเขาเป็นคนที่ฝ่ายมีปัญหาเนี่ย เขาจะไปดูว่าปัญหาคืออะไร แล้วเขาจะกลับมาจ้า เป็น new รัก เป็น new love นะ เป็นความรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ Playfulness นะคะ คุณจะรับรู้ถึงความสนุกสนานในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น เมื่อก่อนมันอาจจะตึงเครียดเกินไปเนาะในความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้มันน่าจะไม่เครียดละ ถ้ามาเจอกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอักษรสิ อักษรของเขาคนนั้นนะคะ ที่ไปแอบอธิษฐานขอพรนะคะ ให้คุณได้เป็นคู่ครองของเขาเนี่ย เขามีตัวอะไร แต่ว่าอย่าซีเรียสนะคะเพื่อนๆ อุ้ย มีตัวนะคะ ตัว O ค่ะ ตัว U ตัว M นะคะ ตัว M ตัว W นะคะ ตัว N นะคะ ตัว B ตัว G ตัว Z นะคะ ตัว V ตัว Q ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูซิ ตัวเลขนะคะ ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขากัน หรือ ตัวเลขนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเกิดวันที่1นะคะ หรือวันที่6นะคะ วันที่9ก็ได้นะคะ หรือวันที่3 วันที่4 หรือวันที่8นะคะ หรือนะคะ วันที่19ก็ได้นะคะ 19 14 13 เนาะ คุณกับเขาเนี่ยจะอาจจะได้เจอกันนะคะ ในเดือนสิงหา กันยา หรืออาจจะเป็นช่วง 1-4 ปีนี้นะคะ 1-4 ปีนี้อาจจะได้เจอกันนะคะอาจจะมีการได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะเดือนที่มันโดดเด่นก็คือ 3-8 เดือนนะ คือมันจะเป็นนุ่นขอแบ่งเป็น2ช่วงละกัน 3-8 เดือนกับ 1-4 ปีนะคะ แล้วก็จริงๆเดือนที่โดดเด่นเนาะ ก็อาจจะเป็นเดือนอย่างที่นุ่นบอกอะค่ะ เดือนสิงหาเดือนกันยานะคะ แล้วก็มีนาปีหน้านะคะ เมษาปีหน้า มกราปีหน้านะคะ อ่ะ นุ่นลืมอะไรอีกไหม นุ่นครบหรือยัง ก็จะมึนๆแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ขอเป็นใช้ลูกเต๋าเสี่ยงรักหน่อยนะคะ จับเอาละกัน แต่นุ่นมองไม่เห็นหรอกเพราะว่านุ่นหลับตาจับนะคะ คนคนนี้ชอบเล่นเบสบอล ชอบเล่นเทนนิสหรือเปล่าคะ มีรูปเทนนิสขึ้นมานะคะ หรือมันเป็นสื่อความรักระหว่างคุณกับเขาเนาะ คนคนนี้เคยผ่านการทะเลาะเบาะแว้งกับคุณมาจริงๆด้วยนี่เห็นไหมไพ่ตีกันนะคะ ทั้งตีกันก็ยังรักกันอยู่นะคะ แล้วก็คนคนนี้เป็นคนชอบเล่นตุ๊กตานะคะ หรือมีของเล่นเด็กเยอะ หรือมีความเป็นเด็ก หรือคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีโมเมนต์อะไรที่มันเกี่ยวกับเด็กนะคะ หรือคุณอาจจะ ได้บังเอิญไปได้ตุ๊กตาอะไรมา2ตัวแบบบังเอิญจริงๆนะคะ หรือคุณไปเก็บลูกเทนนิสอะไรมาบางอย่างเนาะ ก็เป็นสัญญาณว่าคุณก็ใกล้จะได้สมหวังในความรัก หรือว่าใกล้จะได้คบกับเขาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้เจอใครคนนั้นนะคะ เร็วๆ หรือขอให้คนที่อธิษฐานขอพรเนี่ยออกมาปรากฏตัวให้คุณเห็นไวๆนะคะ ขอให้สมหวังในความรักนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทำทางสแตมป์ให้ด้วย ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะ หรือใครจะสั่งซื้อสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิปสติกนะคะ ครีมกันแดดนะคะ เจลมะขามป้อมหรือหนังสือนิยายนะคะ ก็แอดไลน์มานะคะ ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุบุจุบุ